สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT Tarot 69 อีกแล้วนะ รู้สึกว่าอยากจะมาสุ่ม random ข้อความของเขาที่ฝากถึงคุณในวันนี้นะคะ เขามีข้อความอะไรที่อยากฝากถึงคุณในวันนี้ เดี๋ยวขอเช็คดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ที่อยากฝากข้อความถึงคุณ และลักษณะความสัมพันธ์หน่อย ว่าเป็นในรูปแบบไหนคร่าวๆนะ Queen of Pentacles นะคะธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์นะคะ คนคนนี้เป็นคนหล่อคนสวย เป็นคนที่ชอบ take care ดูแลผู้อื่น เป็นคนที่รักสัตว์ รักธรรมชาตินะคะ รักการท่องเที่ยวหรือชอบท่องเที่ยว ชอบที่จะเดินทางด้วยนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางได้นะคะ เดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้เนี่ยพูดถึงการเดินทางก็มาเลย อัศวินเหรียญนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ต้องใช้การเดินทางในการทำงาน ต้องเดินทางไกลไปทำงานพื้นที่นู้นพื้นที่นี้ตลอดเวลามีงานหลากหลายช่องทาง คนคนนี้เป็นคนที่อดทนขยัน ภาคเพียรมุมานะนะคะ เขาจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา เป็นคนที่เข้มแข็งนะธาตุไฟธาตุดินอู้ King of Wands เป็นคนที่ทำงานเก่งมากเลย The High Priestess เป็นคนที่ทำงานเก่ง รอบรู้นะคะ รอบรู้ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ชอบศึกษาเรียนรู้ในทุกๆด้านนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองเสมอนะ และเขาก็เป็นคนที่สามารถที่จะเข้าถึงความรู้สึกของคนอื่นได้ไว เป็นคนที่มีสัมผัสที่ไวต่อความรู้สึกของทุกคนนะ The High Priestess ก็คือมี สัญชาตญาณสูง มี สติปัญญา มีภูมิปัญญานะคะ เป็นคนที่มีพราวเสน่ห์ด้วยนะเนี่ย ช่วงนี้เขาจะมีเสน่ห์สูงมากนะคะ อาจจะมีคนเข้าหาเยอะนะช่วงนี้ ดูดี ดูมีเสน่ห์ ดูมีแรงดึงดูดสูง อันนี้อยากเด้งออกมา สี่เหรียญ สี่เหรียญเป็นคนที่รักความมั่นคงมากเลย รักความมั่นคง ทำงานเก่ง เข้าใจ ในชีวิตแล้วนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่จิตใจมั่นคงมากเลย The Fool เป็นคนที่รักอิสระ สูง เป็นคนง่ายๆ สบายๆ นะคะ ถึงแม้ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะ ดูเป็นคนที่ ฐานะการงานดี มีความมั่นคง ดู การงานการเงินดีอะไรก็ตาม แต่เป็นคนที่ชอบแต่งตัวสบายๆ ชอบอยู่อะไรกับที่สบายๆ ง่ายๆ The Fool The High Priestess คนเกิดวันจันทร์ วันเสาร์ วัน สิบไม้เท้า เป็นคนที่ทำงานหนักมากเลย ทำงานหนัก เขากับคุณมี ความสัมพันธ์แบบไหนนะ คนคนนี้น่ะ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ เป็นคนในที่ทำงาน King of <laughs> Swords นะคะ โอ้โห มีแต่ King แต่ Queen ขึ้นมาหมดเลย คนคนนี้ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ ดูดี มีความรู้ การงานการเงินมั่นคง เป็นระดับหัวหน้าระดับ CEO ได้นะคะ คำพูดคำจา เป็นคนที่ชอบความชัดเจน คำพูด มีหลักการ มีหลักการ มีความชัดเจน เป็นคนที่พูดตรงนะคะ พูดตรง แล้วก็ชัดเจน แล้วก็จริงใจ มีความมั่นใจในตัวเองด้วย เอา <laughs> เดี๋ยว แต่ปิดท้ายด้วยเก้าดาบนี่คืออะไร เครียด โอ้ Temperance ใต้สำรับ Strength ขยายเก้าดาบสิ เก้าดาบเหมือนคิดถึงผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย คนเนี้ยที่เป็นคนที่สามารถฮีลใจหรือยาใจหรือเขามองดูแล้วเขารู้สึกมีความสุขเนี่ย เป็นคนที่ทำงานเก่ง เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขารู้สึกสบายๆ รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง เขาอยากเป็นอะไรก็ได้ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็สวยสวย เป็นผู้หญิงที่สวย คือจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ คุณไปสลับเอานะ แบบจิตใจดีนะ จิตใจดี ดูสิ เธอมาสิ ฉันจะดูแลเธอเอง <laughs> ฉันจะรักษาเธอเอง เธอเป็นอะไร เธอปวดฟันหรือเปล่า <laughs> ขออภัยนะ เธอปวดฟันใช่เปล่า มาเดี๋ยวฉันดูให้ <laughs> อย่าไปตลกแล้วแม่หมอ เนี่ย เครียด เครียด คิดถึงแล้วเจ็บปวด สามดาบ <sighs> สามดาบ สองดาบเนี่ยมีความเครียดเหมือนคิดตัดสินใจ เหมือนคิดอะไรหนักอยู่ เดี๋ยวขอขยายสามดาบดิ มันสงสัยจริงๆ คืออะไรสามดาบ เขามีคนของเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ขออีกใบ ขออีกใบ The Hermit สามถ้วย <laughs> เหมือนอีกคนนึงอ่ะ เป็น คือที่เขาเครียดเพราะว่า เป็นคุณ คุณเนี่ยจะดูแบบ ดูดี มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ เขาหวงอะเนี่ย เป็นแบบอาการหึงหวงเลยเนี่ย เป็นคนขี้หึงขี้หวง คนคนนี้น่ะ ขี้หึงขี้หวง ไม่ชอบเลยที่แบบมีคนเข้าหาคุณ มีคนพูดคุยกับคุณ อะไรกับคุณเนี่ย ไม่ชอบเลยเนี่ย แล้วก็เนี่ยหึง <laughs> หวง หวงแล้วแบบ และเป็นคนที่แบบขี้หึงขี้หวงและไม่พูดด้วยนะ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงแบบไม่พูดด้วยนะ หึงหึงแล้วเก็บเงียบเนี่ย คุณแบบดูมีความสุขจังเลย ดูมีความสุขกับเพื่อน กับอะไรของคุณ กับงาน กับอะไรของคุณ แล้วก็ดูดี มีเสน่ห์ ดูเป็น จะโสด เป็นคนโสดที่ดูเลือกได้อะ ดูเลือกได้อะ คุณจะเลือกเขาไหม คุณจะชอบเขาไหม เหมือนมีความกังวลอยู่ในนั้นน่ะ ไอ้สามดาบเนี่ย สามดาบ เก้าดาบ โอเคนะคะ พลังงานของเขาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้อความก่อน เขามีอะไรอยากจะฝากบอกคุณไหมนะ เหมือนมีแบบ ข้อความอยากจะให้รู้อะไรอย่างนี้ บอกมาให้หมดนะ อยากบอกอะไรก็บอกนะคะ อ่ะขอข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ในวันนี้สิ คืออะไร ขอสับเยอะหน่อย เย้ยใจเย็น โอ้หกถ้วย ฉันอยากกลับมาหาเธอนะ ฉันอยากกลับมาสารภาพกับเธอว่าฉันชอบเธอ ฉันรักเธอ เธอรู้หรือเปล่า ตอนนี้ฉันได้แต่เฝ้าคอยเฝ้ามองเธอ <laughs> ฉันรู้สึก โดดเดี่ยว เมื่อไม่มีเธออยู่ตรงนี้ ฉันอยากมีเธออยู่ข้างกาย ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะมีการนิ่งเงียบ มีคำพูดบางอย่างที่ฉัน อยากจะบอกกับเธอแต่ฉันไม่กล้าที่จะพูด หรือบอกให้เธอรู้ ฉันเลือกที่จะเก็บเงียบมันไว้ เก็บคำพูดเหล่านั้นเอาไว้แล้วเดินจากเธอไป เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เธอเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะคุณไปสลับเอานะ ตอนนี้เธอชีวิตของเธอดูดี ดูมีความสุข เธอดูมี เสน่ห์ งานของเธอสิ่งที่เธอทำ เธอดูมีความสุขประสบความสำเร็จนะ เธอเก่งมากอยากชื่นชมนะที่จริงอยากชื่นชม ฉันอยากพูดคุยกับเธอ อยากติดต่อสื่อสารกับเธอ แต่ฉันยังไม่มั่นใจยังมีความไม่มั่นใจมากพอที่จะ ติดต่อหรือสื่อสารกับเธอนะ หรือเข้าหาเธอ ฉันรู้ว่าที่ผ่านมาหกเหรียญ ฉัน ทำให้เธอรู้สึก น้อยใจรู้สึก ไม่ได้รับความ เป็นธรรม ไม่ได้รับการดูแลใส่ใจ ฉันเสียใจ เนี่ยเหมือนแบบ ไม่ยอมหันมามองฝั่งนี้อ่ะหันไปมองแต่ฝั่งนู้นน่ะ ที่ฉันไม่มีเวลาให้เธอให้ความสำคัญกับเธอ โอ้ ตอนนี้เธอดูดีมากเลย เธอดูดีที่สุด เธอเป็นคนสวย คนหล่อ เธอรู้ไหมเธอเปรียบเหมือน กับดวงตะวัน เหมือนดอกทานตะวัน ที่ อบอุ่น <laughs> เหมือนดวงตะวันที่อบอุ่นเวลาที่ฉันมองเธอแล้วเธอทำให้ฉันรู้สึก อยากจะทำตัวให้เป็นคนที่ดีขึ้นที่คู่ควรให้เหมาะสมกับเธอ เธอเก่งจริงๆโหอยากจะชมว่าเก่ง เธอเก่งจริงๆและฉันก็รู้สึกว่า <laughs> นี่ค่ะ เธอเหมาะสมกับฉันนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันมีคำนี้มาเธอคู่ควรเธอเหมาะสม กับตำแหน่งแบบราชินีของฉัน <laughs> จริงสงสัยจะเป็นเจ้าบทกวี อ่ะ เอาเดี๋ยว <laughs> ทำไมเราถึงพูดอย่างนี้กันล่ะ ฉันอยากจะเข้าหาเธอนะ ฉันรอคอยวันที่เธอ เปิดใจเปิดโอกาสให้ฉันได้เข้าไป ฉันรอคอยสัญญาณจากเธออะไรแบบเนี้ย เนี่ย ฉันรอคอยสัญญาณจากเธอ ฉันไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเข้าไปหาเธอในสถานะไหน หรือเธอจะให้ฉันอยู่ในสถานะ แบบเพื่อน ถ้าเธอไม่ต้องการที่จะให้ฉันเป็นคนรักของเธออะไรแบบนี้ ฉันก็เต็มใจ <laughs> มาเฮเน King of King ดาบนะคะ ฉันพร้อมที่จะชัดเจนกับเธอฉันจะกลับมาหาเธอ อย่าง ชัดเจนจริงใจ กับเธอ ฉันพร้อมแล้วนะ ฉันกำลังรวบรวมความกล้าอยู่มีพร้อมแล้วนะก็ยังจะบอกว่ารวบรวมความขอรวบรวมความกล้าแป๊บ <laughs> เนี่ย จบแล้ว10ดาบนะคะ10ดาบสถานการณ์ที่ผ่านมาเขาจะจบนะคะเขาอยากจะจบสถานการณ์ ที่ผ่านมาเขาอยากจะเปลี่ยนแปลง ในความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น นะคะ อะไรอย่างนี้เลย เดี๋ยวขอไพ่อะไรอีกเนาะ ไพ่อะไรอีกเนาะเนาะเนาะ ข้อความใช่แล้ว ข้อความที่ เราเขียนไว้ตั้งนาน <laughs> เราไม่ได้ออกมาหลาย EP แล้ว อันนี้เดี๋ยวออกมาอ่านให้นะคะ สัก5ใบก็พอแล้วไม่ต้องเยอะแยะหรอก ไหน เขาอยากจะบอกอะไรอีกนะ ข้อความ ส่งข้อความมาเป็นเพลง อยากจะสื่อถึงอะไร บอกมา ใจพังอะ <laughs> ใจพังนะคะ ไปฟัง หัวใจพังทลายเนี่ยดูสิ10 ดาบ นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงเนี้ย เขาเป็นคนขี้อาย เขาเป็นคนขี้อายอ่ะ <laughs> เขาก็เลยคิดเยอะคิดหนักไม่กล้าเข้าหาคุณ ถึงจะอยากเข้าหาแต่เขาเป็นคนขี้อายอ่ะ ไม่เอาเนี่ยซ้ำ ไม่ชอบ มีอย่างนี้หน่อย <laughs> ว้ามันสับไม่ได้อะอันเนี้ย ช่างมัน ช่างมัน มีตั้งเยอะตั้งแยะออกมา หลายๆข้อความหน่อย ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน เกลียดกันไหม มีถามด้วยนะว่าเกลียดกันไหม เอ้ยอีกใบหนึ่ง ที่ผ่านมาขอบคุณนะ ขอบคุณนะ <sighs> โอ้อยากให้อีกสัก เอาสัก5ใบแล้วกัน รักมากมาย ใจจะขาด คิดถึงใจจะขาด สองคน ฉันอยากอยู่กับเธอแค่สองคนโอ้ยพอแล้ว <laughs> เปิดไปเปิดมาเริ่มแบบ เฮ้ย โอเคนะคะ คนคนนี้ที่จริงแล้วก็เป็นคนที่ แข็งนอกอ่อนในนั่นแหละ ออกแบบ โรแมนติกอะที่จริงแล้วเป็นคนที่โรแมนติกมาก ดูจากคำพูดคำจาอะไรของเขาอะเป็นคนที่โรแมนติกลึกซึ้งเจ้าบทเจ้ากรเจ้ากวีอะไรนี่แหละ นะคะ มีครบทุกธาตุธาตุน้ำ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะคะ ที่เด่นๆราศีกัน โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังดังสิ่งที่ปรารถนาทุก ประการนะคะ โชคดี บ๊ายบาย